เนี่ยกระแทก
กระแทกเธอหรือโต๊ะหรือ
โต๊ะ สวัสดีค่ะ Hi นะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของดิฉัน สวัสดีค่ะโอ้โห คิดถึงกันใหญ่เลยนะคะไม่ได้มาไลฟ์นานมากนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ไลฟ์ของวีณา ปวีณา ซิงค์นะคะ อ่ะก่อนจะไปพูดเรื่องอื่นนะคะว่ากันเลยเข้าเรื่องวันนี้ The Spark Show Live 6 โมงนะคะช่องว่างระหว่างวัยนะคะช่องว่างระหว่าง Generation นะคะคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายยังไงให้เข้าใจหรือว่า Gap Generation นะคะในเรื่องของ Generation เนี่ยในองค์กร ตั้งแต่องค์กรเล็กนะคะระดับครอบครัวนะคะโรงเรียนไปถึงองค์กรระดับประเทศเนี่ยเขามีวิธีจัดการของเรื่อง Generation Gap ยังไงนะคะวันนี้ก็มาคุยกัน 6 โมง The Spark Show นะคะ อะไรมีคนบอก MUT 08 วีณา ปวีณา ซิงค์นะคะ ตอนนี้ไม่ MUT 08 แล้วตอนนี้เป็น Aura Group International วีณา ปวีณา ซิงค์ นะคะ
อารามีเดีย
Aura Media ด้วยมีเสียงมานะคะไม่แผนภาพไปที่เสียงนะคะ เดี๋ยวตกใจกัน <laughs> สาวเลขาหนึ่งจริงๆแล้วฉันเป็นประธานบริษัทอ๋อไม่ใช่
ถูกไงกรรมการไง
ไม่นะคะสาวเลขาไม่มีนะคะไม่เป็นเลขา
กรรมการ
นะคะ
กรรมการร่วม
กรรมการร่วมนะคะมีเสียงแว่วมาบอกเป็นกรรมการร่วม คิดถึงทุกคนนะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้เนี่ย เป็นวันศุกร์นะคะเลิกงานกันหรือยังนะคะเลิกงานเสร็จแล้วไปทำอะไรกันคะ ดิฉันว่าวันนี้ดิฉันเลิกงานเสร็จแล้วดิฉันจะไปดู The Spark Show วันนี้เย็นนี้ไปกินข้าวที่ไหนบอกกันหน่อยสิทำงานที่ไหนกันเนี่ยเข้ามาเวฟอย่างเดียวหัวใจรัวๆเยอะไปหมดนะคะ มาคุยกันหน่อยว่าไปทำงานที่ไหนกันนะคะกินข้าวอะไรที่ไหนตอนนี้อยู่ออฟฟิศนะคะออฟฟิศของบริษัทที่วีณาทำงานอยู่นะคะ วันนี้ Live The Spark Show นะทุกคน 6 โมงอย่าลืม
บริษัทของเธอนะไม่ใช่ที่เธอทำ
<laughs> บริษัทของเรา
ใช่อยู่ว่าอยู่ผู้ถือหุ้นด้วยนี่
นะคะ ทำอะไรอยู่คะตอนนี้ก็วันศุกร์นะคะก็ใกล้เวลาเลิกงานของใครหลายๆคน 6 โมงเย็นนะคะแต่ว่าดิฉันเนี่ยจะมีไลฟ์ 6 โมงเย็นนะคะก็มาเชิญชวนทุกคนให้มานั่งคุยไลฟ์กับดิฉันนั่นเองนะคะ ปังเหรอปัง10 10 10คิดถึงเหมือนกันนะคะคิดถึงทุกคนเลยนะคะตั้งแต่ดิฉันไปฮันนีมูนมาก็หายแวบเข้าไปเลยนะคะเจอกันอีกทีก็กลับมาแล้วนะคะ <laughs> ดวงตาลอยมากค่ะ คือแบบจริงๆตาเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ตาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อ่ะ มาคุยกับแขกรับเชิญหน่อย แขกรับเชิญของไลฟ์นี้ เชิญหน่อยสิคะ เชิญมาพูดคุยหน่อยค่ะ
คุยอะไร
เรียนเชิญท่านประธานบริษัทมาพูดคุยหน่อยค่ะ
โอ้โห โอเค I พูดคุยในฐานะเป็น husband ของ you สวัสดีครับทุกคน How are you doing? Joining you from USA today.
Nice สวัสดีค่ะ
Wow. We love the USA and we love the Philippines and we love Thailand. We love everyone equally.
<laughs> นะคะ
But I love her most.
โอ้โห
<laughs> Okay, bye guys. I'm gonna go for a meeting.
ไม่จริง
No จริงๆ I มีอยู่นิดหน่อย
ไม่จริง
I will <laughs> เถียง
ท่านสามก็มีท่านสามี
What is
ค่ะแม่
สามอะไร
ไปแล้ว <laughs> มาเรามาเมาส์กันต่อนะคะอ่ะหนูแคนดี้หนูเป็นอะไรลูกวันนี้โดนตัวไหนมาอะไรเนี่ย พี่มาอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ตอนนี้อยู่ออฟฟิศดิฉันนะคะ เมื่อวานตอนสอบมีชื่อพี่วีณาอยู่ในข้อสอบด้วยค่ะ จริงเหรอ เธอสอบวิชาอะไร ชื่อฉันได้เข้าไปออกไป คน ตอนนี้อยู่ออฟฟิศนะคะ ก็เดี๋ยวอีกเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงจะไลฟ์ใน The Spark Show นะคะ ก็มาเจอกันนะ ตอนนี้ก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ Hello from Myanmar นะคะ Hi Myanmar, how are you? Love you too. Thank you for your support. ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็รัวๆ <laughs> นะคะ อ่ะ จบ วันนี้ไม่มีอะไรข้อสอบวิชานางงาม ขอบคุณ วันนี้ทำไมไม่ค่อยมีใครมาแบบพูดคุยอะไรกันแล้วเอ้ยตาจะเปลี่ยนสีเหรอคะ คุณแคนดี้ คุณน้องแคนดี้ไหน กลับมาสีเดิมยัง อุ้ยโป๊ะเลยอ่ะ สีเดิม <laughs> ก็เนี่ยตามันชอบเป็นอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจมันไม่เนียนเลยนะ เดี๋ยวฉันจะสร้างแอปมาแล้วก็ปรับแอปเอง อุ้ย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 โทรศัพท์จะหล่น อ่ะ โอเค นี่เดี๋ยวยังไลฟ์ไม่จบนะ ไปเจอกันใน Facebook ต่อนะคะ Facebook วีณา ปวีณานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในนั้นนะ ในนั้นก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วตาฉันสีอะไรนะ <laughs> โอเค see you bye bye เจอกัน The Spark Show 6โมงค่ะ แล้วก็ใครอยากพูดคุยกันต่อนะคะ ไปเจอกันใน Facebook วีณา ปวีณาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย